สวัสดีนะคะพี่นีน่านะคะ ก็หลักสูตรที่เรียนโค้ชหนุ่มที่เราเรียนเป็นแพ็คอ่ะคือต้องยอมรับว่ามันเป็นเนื้อหาที่ bundle รวมกันแล้วใน all in one แล้วค่ะ คือทั้งหมด สี่ หลักสูตรที่เราได้เรียนมา เรื่องของ Rich นะคะ Rich Learning เนี่ยเป็นอะไรที่พี่น่าชอบมากคือความสุขบวกความสำเร็จ แล้วเราก็มาต่อเรื่องของ Excellent Relationship นะคะคือการสร้างความความสัมพันธ์เนาะแล้วก็ที่สุดๆเลยคือ Life Purpose เนี่ยมันทำให้เราเห็นเป้าหมายในชีวิตแล้วรู้ว่าตัวเองเป็นใครต้องการอะไร คือบอกเลยว่าเรื่องของการตั้งเป้าหมายเนี่ยก่อนหน้านี้เราตั้งเป้าหมายไม่เคยถูกเลย คือตั้งแล้วมันไม่ค่อยทรงพลังอะค่ะพอเรามาดูได้รู้หลักการของ Life Purpose น่ะเราเห็นเป้าหมายเราเห็น goal เราเห็นคือเราจินตนาการเห็นภาพในอนาคตเลยว่าเราจะเป็นอะไร แล้วก็หลักสูตรของการทำแบบ Advanced Coaching อันนี้ก็คือ the best of the best ของทั้ง สี่ หลักสูตร ซึ่งพี่น่าคิดว่าการลงพร้อมกันทั้ง สี่ หลักสูตรเป็นอะไรที่ all in one ทุกสิ่งอย่าง ในความเป็นโค้ชที่ดีในอนาคตนะคะ เราไม่สามารถตัดเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้เลย มันไม่ใช่แค่ว่าราคาถูกอย่างเดียวนะ แล้วเนื้อหามันแบบว่ามันจำเป็นต้องเรียนคือคิดไม่ผิดเลยที่ลงสี่หลักสูตร แล้วสุดท้ายพอได้เรียนรู้จริงมันเกิดประโยชน์กับเรามากๆ มันเป็น the best จริงๆค่ะของการเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เราต้องรู้เรื่องพวกนี้แล้วเรายิ่งถ้าเกิดเรายังรู้ตั้งแต่เรายังเด็กอะ่ะ เหมือนมีน้องบางท่านเขาก็มาเรียนสิบกว่าหรือยี่สิบต้นๆมาเรียนกันน่ะ มันยิ่งเกิดประโยชน์มากเพราะความสำเร็จในชีวิตคุณง่ายมาก พี่น่ามาเรียนตอนห้าสิบแล้วตัวเอง <laughs> มารู้เป้าหมายชีวิตตัวเองตอนห้าสิบอ่ะ แล้วรู้ทุกสิ่งอย่างตอนอายุห้าสิบอ่ะ มันก็ไม่ได้สายเกินไป เพราะว่าทุกวันหลังจากนี้มันก็จะมีค่า เราก็ได้สามารถช่วยเหลือผู้คนที่อยู่รอบตัวเรา ซึ่งเราก็จะเจอผู้คนค่อนข้างเยอะ เพราะนั้นเราสามารถมีอาวุธมีอุปกรณ์ในการที่จะช่วยเหลือคน แม้กระทั่งไม่ต้องช่วยเหลือใครช่วยเหลือตัวเอง ให้เห็นภาพให้ความมั่นใจเรื่องของจินตนาการในพวกนี้ มันไม่มีศาสตร์ที่ไหนสอนนะพี่น่าเรียนสายวิทยาศาสตร์มาก็ไม่เคยเจอเรื่องพวกนี้เลยบางทีมันง่ายกว่าสายวิทยาศาสตร์เยอะเลย <laughs> แล้วสายวิทยาศาสตร์มันเป็นตรรกะเราต้องจำเราต้องคำนวณเยอะแยะ แต่นี่แบบฮะมันง่ายอย่างนี้เลยเหรอแล้วทำไมเราไม่รู้อ่ะเราเลยบอกว่าไม่อยากให้ เสียเวลาที่ ที่ไม่รู้อ่ะแล้วเรามารู้ตอนหลังอะค่ะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่มันคือทุกคนต้องมาเรียนรู้ว่ามันง่ายจริงๆแล้วก็ออกไปใช้งานแล้วมัน impact คือมันเหมาะสำหรับคนที่อยากสำเร็จ แต่แค่ลงมือทำแบบน้อยๆแล้วสำเร็จ คือหลักสูตรพวกนี้มันช่วยได้จริงๆ ถ้าเกิดเรารู้วิธีการบอกเลยว่าความสำเร็จมันมันไม่ได้ยากนะคะ เราก็ไม่ต้องทำงานหนักจนเกินไปด้วย เรามองเลยว่าเด็กต้องได้เรียนเรื่องพวกนี้ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เรียนเขาก็จะเสียโอกาสที่เขาจะประสบความสำเร็จได้เร็ว หรืออาจจะประสบความสำเร็จนะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะต้อง active หรือมันลงแรงเยอะอ่ะ อันนี้มันแบบว่าลงแรงนิดเดียวก็สำเร็จได้ แนะนำเลยนะคะสี่คอร์สสำคัญมากนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จพร้อมๆกันทั่วหน้าจ้า สวัสดีค่ะ